เรื่องของน้ำท่วมค่ะ คือน้ำท่วมจากภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เขาก็หวั่นเหมือนกันว่ามันจะทำให้พื้นที่กรุงเทพเนี่ยน้ำท่วมหรือไม่อย่างไรอย่างล่าสุดนี่นะนนทบุรีเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันก็หวาดหวั่นและฉันติดตามสถานการณ์มาแบบทั้งวันทั้งคืนเลยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่นนทบุรีหลายพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อาจจะมีน้ำทะเลมาหนุน
ครับ อืม
คือตอนนี้เขาก็หวั่นเหมือนกันว่าสิ่งที่นายกบอกว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า
อืม สามน้ำไงน้ำเหนือน้ำฝนน้ำทะเลหนุนตอนปีห้าสี่หนักๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอ่ะไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ครับ
สะพานเจด อ่างข้างล่างอะตอนนี้มันจะเต็มกระถางแล้วเนี่ย ไม่ถึงครับยังไม่ถึงซอยเรวดีนะเมื่อวานก็ขับไปแถวซอยเรวดีก็ยังแห้งอยู่นะ ยังไม่มีน้ำทีท่าว่าจะไปถึง
นี่นี่ช่วงประมาณก่อนสิบโมงของวันนี้นะคะคุณผู้ชม
สะพานเจด อ่างข้างล่างอะ ตอนนี้มันจะเต็มกระถางแล้วเนี่ย
ล่าสุดเลยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจุดตรงนี้ก็คือสะพานเจดก็คือสะพานเจษฎาบดินทร์
ไม่ถึงครับยังไม่ถึงซอยเรวดีนะเมื่อวานก็ขับไปแถวซอยเรวดีก็ยังแห้ง
ครับ
น้ำมันก็คือล้นตลิ่งเข้ามาแล้วอะ
อยู่นะ ยังไม่มี น้ำทีท่าว่าจะไปถึง
แล้วบอกว่าดูกระถางต้นไม้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้มันจะท่วมกระถางต้นไม้อยู่แล้วนะนะ
ดูหน่อย
อืม
ผมเหนื่อยผมตื่นตั้งแต่ตีห้า
แล้วมันคือมันระดับมันสูงกว่าตรงแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มันเข้ามาท่วมแบบนี้แล้วอะ
ออกมาวิ่งอ่ะ สวนยังวิ่งได้ปกตินะทุกคนในสวนยัง
ครับ
เขาก็หวั่นอกหวั่นใจเหมือนกันคือ
วิ่งได้ตามปกติ ในสวนยังวิ่งได้ตามปกติ
โซเชียลสมัยนี้ มีข้อดีเหมือนกันนะใครมีโซเชียลใครมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็ถ่ายคลิป
สะพานเจด อ่างข้างล่างอ่ะ ตอนนี้มันจะเต็มกระถางแล้วเนี่ย
แล้วก็มาระวังภัยกันไว้ได้เพราะว่าคนที่ใช้
ไม่ถึงฮะ
TikTok หลายคนเลยค่ะ ถ่ายคลิปในจุดต่างๆในพื้นที่ของนนทบุรี
นี่ โอ้โห
อย่างสะพานเจดค่ะก็จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยมันก็สูงมากเหลือเกินหรือว่าจะเป็นสะพานพระรามห้าก็มีผู้ใช้ TikTok เนี่ยถ่ายแล้วก็อัปเดตสถานการณ์น้ำมาท่าน้ำนนท์วัดเฉลิมพระเกียรติค่ะคือในหลายๆจุดเนี่ยก็ค่อนข้างน่าห่วงหนึ่งในผู้โพสต์ระบุว่านายกบอกว่าไม่ท่วมแน่นอนเอายังไงดีเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันเริ่มที่จะล้นตลิ่งในบางจุดแล้วคือมันก็สะท้อนแหละค่ะว่าชาวบ้านน่ะเขาจะกังวลขนาดไหนโดยเฉพาะเหตุการณ์ปีห้าสี่หลายคนยังตราตรึงอยู่เลยฉันยังจำได้ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะมันลำบากมากๆเลยนะคะในขณะที่ล่าสุดค่ะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีประกาศด่วนที่สุดแจ้งเตือนว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะเพิ่มการระบายน้ำไม่เกิน สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและคุณจะต้องจับตาดูในช่วงระหว่างวันที่
ครับ
สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เนื่องจากในระยะนี้จะมีน้ำทะเลหนุนสูงคือสูงกว่าปัจจุบันอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
อืม
สูงกว่าปัจจุบันเนี่ยอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยนะคะเพื่อที่จะเตรียมรับสถานการณ์ให้ทุกอย่างเนี่ยมันปลอดภัยที่สุดก็อยากจะให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองสาขาต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ที่นอกคันกั้นน้ำ
อืม
ยกของมีค่าของคุณสู่ที่สูงเสริมกระสอบทรายแนวคันกั้นน้ำแล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องของเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงด้วย
ครับ